เลยนะคะในโซนอาหารทะเลนะคะ
คะ
ก็จะมีเนื้อจระเข้กุ้งหอยปูปลามีครบเลยค่ะ เฟรนช์ฟรายไส้กรอกลูกชิ้นหลากหลายเต็มไปหมดเลยค่ะ ในส่วนของขนมกินเล่นนะคะ
ค่ะ
ก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ไข่ไก่ก็มีนะคะ
ค่ะ
เบอร์หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทค่ะมาในโซนของขนมกันบ้างนะคะน้องมดชอบกินมากค่ะ
ค่ะ
ขนมลูกเต๋าอันนี้เดี๋ยวซื้อไปด้วยเลยนะคะเคยกินตอนเด็กๆนะคะ
คะ
ตอนนี้หาซื้อยากมากนอกจากนี้นะคะ
มาก
ยังมีของเล่นของใช้ในครัวเรือนนะคะ ขนมต่างประเทศขนมไทยราคาพิเศษเลยข้าวสารน้ำมันหมูแปรรูปก็มีค่ะหมูหยองหมูแผ่นหมูหวานแคบหมูและที่สำคัญนะคะ
ค่ะ หมู
ช่วงนี้รีบไปช็อปเลยค่ะ เพราะมีโปรโมชั่นเพียบสมบูรณ์นะคะ
ฟาร์ม
จะอยู่เคียงข้างคุณทุกงวดค่ะลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกก็สามารถมาเป็นส่วนลดได้ สิบ บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งร้อย บาท ซื้อ หนึ่งพัน บาทมี สิบ ใบก็ลดได้ หนึ่งร้อย ค่ะ ทุกวันที่ หนึ่ง สอง แล้วก็ สิบหก สิบเจ็ด ของทุกเดือนนะคะแถมยังได้รับสแตมป์สะสมเพื่อรับฟรีสินค้าหรือแลกซื้อในราคาสุดพิเศษได้อีกมากมายค่ะ
คะ
ซื้อครบ หนึ่งร้อย ก็รับไปสแตมป์หนึ่งดวงวันนี้น้องมดได้สแตมป์มา
วันนะคะ
เก้า ดวงปัจจุบันนะคะฟาร์มสมบูรณ์มีทั้งหมด
ค่ะ
หก สาขาแล้วใครได้ผ่านมาหรือว่าอยู่ใกล้บ้านพี่ๆท่านไหนรีบมาช็อปกันได้เลยค่ะ
ใครค่ะ